สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันที่1กรกฎาคม พศ 2565 ค่ะ กับเช้าวันศุกร์นะคะสำหรับกราฟคู่นี้เป็นคู่ของ GJ ค่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ GJ กันนะคะสำหรับ GJ นั้น H4 อยู่ area แนวรับนะคะ มีการโยกราคาขึ้นไป Day จบแดงนะ pattern นี้ต้องบอกว่าอยู่แนวรับค่ะ ต้องมอง buy แล้วต้องไป sell สูงนะคะ ไปดู time frame H1 ค่ะ time frame H1 ตอนนี้กราฟ GJ อยู่ area แนวรับนะคะ ถ้ายังลงไม่ได้ปุ๊บเขาจะดันราคาขึ้นไปที่โซนต้านนะ ดังนั้นวันนี้กรณีขา sell ไป sell ที่ต้านนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวรับค่ะ จริงๆโค้ชแพมก็ขีดไว้ให้ตั้งแต่เมื่อวานก็มีการโยกราคาไปแล้ว 1 ครั้ง 2 ครั้งนะคะ โอเค โซนนี้ตรงนี้เป็นแนวรับเนาะ ถ้าหลุดรับนี้ถึงจะมารับล่างนะคะ ถ้าหลุดรับนี้ถึงจะมารับล่าง รับล่างก็คือโซนข้างล่างเลยนะคะ โซนข้างล่าง ดังนั้นก็จริง ๆ ถามว่าเล่น sell ไหมเล่น sell ไปเลย sell ต้านไหนละต้านโค้ชนี่ไงจ๊ะ ต้านข้างบนนะ2ชุดบน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนแนวรับ แนวรับเนี่ยจะมีคนมอง buy เข้าไปแต่บางทีนะคะ เนื่องจากกราฟมีแรง sell ก็ระวังเรื่องของการกดลงมาด้วยนะ เพราะว่านะคะกราฟมีแรง sell ปุ๊บบางทีก็ไม่ถึงต้านบนก็หันหัวลงมาก่อนนะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดคู่ GJ ในเช้าวันศุกร์ที่ 1 กรกฎาคม พศ 2565 ค่ะ